นิทานเรื่อง ฉันพร้อมฟังเธอเสมอจ้ะคนดี The Rabbit Listened ขอบคุณเรื่องและภาพโดย คอริ โดเวอเฟลด์ และผู้แปล วิภาดา สุธิโรจน์ วันหนึ่ง ทิมตัดสินใจจะสร้างบางสิ่ง สิ่งใหม่ สิ่งพิเศษ สิ่งมหัศจรรย์ ทิมภูมิใจมาก แต่แล้ว จู่ๆ ทุกอย่างก็พังหมดเลย ไก่สังเกตเห็นเป็นตัวแรก กระตากกระตาก น่าเสียดายจริงๆ ฉันเสียใจด้วย เสียใจ เสียใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ มาพูดกันเถอะ พูด พูดเรื่องนี้กัน กระตากกระตาก แต่ทิมไม่อยากพูด ไก่จึงจากไป แล้วหมีก็มา โฮกฮาก แย่จริงๆเลย ฉันว่าเธอต้องโกรธมากแน่ๆ มาร้องตะโกนกันเถอะ โฮ ฮา แฮ่ แต่ทิมไม่อยากตะโกน หมีจึงจากไป ช้างรู้ว่าต้องทำอย่างไร แปรน ฉันซ่อมได้นะ เราแค่ต้องนึกให้ออกว่าจริงๆแล้วมันเคยเป็นยังไงมาก่อน แต่ทิมไม่อยากนึก ช้างจึงจากไปเช่นกัน สัตว์ต่างๆมาหาทิมทีละตัว ไฮยีน่ามา ฮิฮิ มาหัวเราะให้เรื่องนี้กันเถอะ นกกระจอกเทศมา อ๊อก มาซ่อนตัวดีกว่า และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จิงโจ้มา จุจุ ทำไมรกอย่างนี้ โยนทิ้งไปให้หมดเลยดีกว่า และงูก็มา ฟอ ไปพังของคนอื่นบ้างดีกว่า ฟอ แต่ทิมไม่อยากทำอะไรกับใครทั้งนั้น ในที่สุดสัตว์ทุกตัวก็จากไป แล้วทิมก็อยู่ตามลำพัง ในความเงียบสงบ ทิมไม่สังเกตเห็นกระต่ายน้อยเลย แต่มันเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนกระทั่งทิมรู้สึกถึงตัวอุ่นๆของมัน ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันเงียบๆจนทิมพูดขึ้น ช่วยอยู่กับฉันหน่อยนะ กระต่ายน้อยนั่งฟัง กระต่ายน้อยฟังทิมพูด กระต่ายน้อยฟังทิมตะโกน กระต่ายน้อยฟังทิมนึกและหัวเราะ กระต่ายน้อยฟังทิมวางแผนจะซ่อนตัว โยนทุกอย่างทิ้งไป พังของคนอื่น ตลอดเวลานั้นกระต่ายน้อยไม่ได้จากไปไหนเลย และเมื่อถึงเวลา กระต่ายน้อยก็ได้ฟังทิมวางแผนจะสร้างสิ่งใหม่อีกครั้ง ฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ ทิมบอก มันต้องมหัศจรรย์มากแน่เลย ขอบคุณค่ะ